เรามาดูงานกัดตามเส้นนะในงาน Work 03 นะครับ ในขั้นแรกนักเรียนก็สร้างโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้เปลี่ยน rename เป็น O1234 นะครับ ชิ้นงานมีดนะครับ ก็สร้างมีดคัตเตอร์ขึ้นมา 1 เล่มนะครับ นี้วิธีการสร้างผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ อันที่ 3 นะครับกำหนด MCS Mill นะครับ MCS Mill อยู่ที่มุมนี้นะครับ แล้วก็ Workpiece นะครับ มีก้อนวัตถุดิบ นะแค่ ชิ้นงาน blank ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ นะวัสดุเป็น carbon steel ตรงนี้ default ตามนี้ กดโอเค นี่เรามาดู operation นะครับ นักเรียนไปที่หน้าโปรแกรมนะครับ create operation นะครับ เราเลือก operation subtype ตรงนี้เป็น planar profile ครับ เลือกตัวนี้เป็น O1234 นะครับ มีดเปลี่ยนเป็น Text Cutter D1 Geometry เลือกเป็น Workpiece นะครับ Method ตรงนี้เลือกเป็น Finish กดโอเค ก็จะมีหน้าต่าง Planar Profile นะครับขึ้นมานะสิ่งที่เราต้องเลือกก็คือตัวนี้นะครับ 1 ก็คือเรื่อง Part Boundary นะ2เลือก Floor ความลึกในการกัด นะ3เลือก Cut Depth ในแต่ละครั้งว่ากัดลึกครั้งละ กี่มิลนะ แล้วก็ 4 ก็คือเลือกของ non cutting move คือวิธีการเข้ากินนะครับ ว่าให้กินตรงมุม นะฮะ แล้วก็ให้กินแบบจิ้มลงมาตรงๆเป็นแบบ plunge นะครับ แล้วก็อันที่ 5 คือกำหนดค่า feed and speed นะครับ อันที่ 6 ก็คือ generate toolpath มี 6 ขั้นตอนตรงนี้ เรามาดูขั้นตอนที่ 1 นะครับ เลือก part boundary นะครับ part boundary ตรงนี้นะครับ ในโปรแกรมมันจะ default เป็น face อยู่ก็คือเลือกผิว ทีนี้เราต้องการเลือกเส้นนักเรียนต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น curve นะครับ พอเปลี่ยนเป็น curve ปุ๊บเราก็สามารถคลิก curve ได้นะครับ เพื่อให้การเลือก curve ง่ายขึ้น ผมก็เลือกตรงนี้เป็น connected curve นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป ตรงไหนก็ได้ ตอนนี้จุดเริ่มต้นเนี่ย ของเส้นมันอยู่ตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนจากตอนนี้มันจะเป็น outside อยู่ คือมีดอยู่ด้านนอกนะครับ นักเรียนมาเปลี่ยนตรง member ตรงนี้นะครับ member ที่ 1 จนถึง member สุดท้ายนะครับ นักเรียนก็เลื่อน slide bar ตรงนี้ไปถึง member ที่ 18 แล้วก็ กด shift ค้างนะเลือกเป็นไฮไลท์ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น on ทั้งหมดนี้ก็จะกลายเป็น on ทั้งหมดเลย นะถ้าเลือกเป็น on ปุ๊บ สังเกตดูว่าหัวลูกศรมันจะเป็น 2 หัวนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราเปิดลูกศรขึ้นมา ปุ๊บนี่ลูกศรจะเป็น 2 หัว แต่ถ้าลูกศรเป็นหัวข้างเดียวแสดงว่าเส้นที่เราเลือกนั้นมันเป็นแบบ tangent นะครับ tangent เสร็จแล้วอันที่ 2 ก็มาเลือก floor นะครับ floor คือความลึกนะความลึกตอนนี้มันจะ default ไว้ที่ infrared นะครับ เนื่องจากว่าลูกนี้เราไม่ได้เขียนงานจริง เราก็เลยไม่มีพื้นจริงความลึกของชิ้นงานว่าลึก 1 มิลอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราก็ไปอ้างอิงกับผิวบนนะฮะ ผิวบนเสร็จแล้วลูกศรที่ทาง offset เราต้อง offset ลงมาด้านล่างนะ ผมก็เลือก offset นะลงมาด้านล่างนี้ ถ้าลูกศรนี้ติดลบนะ ลูกศรถอยหลังติดลบ แต่ถ้าลูกศรวิ่งลงมาอย่างนี้ เป็นบวก ผมก็ต้องใส่บวกลบบวก1นะครับ บวก1ก็คือความลึก 1 มิล กดโอเคจบ 2 ตัวแล้ว ต่อไปตัวที่ 3 ใส่ค่าความลึกครั้งละ 0.2 มิลตามโจทย์นะครับ cut depth นะ cut depth ตรงนี้ constant คือค่าคงที่นะ ค่าคงที่ป้อนครั้งละ 0.2 cutting non cutting move นะครับ ปรับวิธีการกินนะครับ นะ ถ้าเราไม่ปรับมันจะเข้ากลางเส้นนะครับ เข้ากลางเส้นนะครับ จากที่ผมสอนไป นักเรียนเปลี่ยนตรงนี้เป็น same as closed area นะครับ นะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น punch แล้วก็ start point and drill point นะครับ แก้ตรงนี้เป็น corner นะครับ corner มุมไหนมันยังไม่รู้ มัน auto มันเองอาจจะไปมุมนี้มุมนี้ นักเรียนก็เลือกไปที่มุมนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นในการเข้ากินนะครับ ต่อไปเลือกของ feed and speed นะก็ปรับตรงนี้เป็น 1,500 นะครับ 1,500 รอบต่อนาที feed ตรงนี้ปรับเป็น 500 กดเครื่องคิดเลขนะครับ เพื่อให้ปุ่มโอเคนี้ทำงานนะครับ จบแค่นี้ generate เราก็ได้ toolpath ตรงนี้ขึ้นมานะจากนั้นนักเรียนก็ verify toolpath เดินนะครับ 2D Dynamic หรือ 3D ก็เลือกเดินเอา อันนี้ก็จะกิน นะครับ เป็น 5 ครั้งนะครับ นี่การกินก็มันก็เดินที่ทางนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกา นี่ครับ โอเคครับ วิดีโอไว้คงมีเท่านี้ครับ